ก็คือวัดพุทธสันติวิเวก
ใช่เลยครับ วัดพุทธสันติวิเวก ซึ่งถ้าดูข้อมูลแบบเอ่อเผินๆนะครับ
อ่าฮะ
ก็ดูเหมือนวัดทั่วไปเลยเป็นวัดราษฎร์ตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
บนที่ดินประมาณ สิบสอง ไร่
ใช่ครับ คือถ้าดูแค่นี้มันก็นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดเด่นออกมาเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองแค่ตัวเลขกับข้อมูลพื้นฐานเนี่ย อาจจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ เลย
ภารกิจของเราวันนี้เลยก็คือ ต้องหาให้เจอครับ
หาแก่นของมันให้เจอ
ใช่ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ซ่อนอยู่ ที่ทำให้วัดนี้ไม่เหมือนที่อื่น
ในข้อมูลชุดนี้มีเบาะแสอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือการเป็นวัดในสังกัดมหานิกาย
อ๋อ มหานิกาย
ค่ะ ซึ่งถ้าจะอธิบายสั้นๆ ก็คือเป็นนิกายที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีบทบาทที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับสังคมมากกว่า
อืม น่าสนใจครับ
เรื่องนี้อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในตอนท้ายก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ เป็นการวางหมากที่น่าสนใจ แต่ดูเหมือนว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ตัวสถาปัตยกรรมหรือประวัติศาสตร์ของวัด แต่อยู่ที่บุคคลคนเดียวเลย
คือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
ใช่ครับ พระอธิการประพันธ์อินทยาโน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าครูบาประพันธ์
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นเอ่อเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย
เรื่องครูบาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคำว่าครูบาโดยเฉพาะในภาคเหนือเนี่ย ความหมายมันมันลึกซึ้งกว่าแค่พระสงฆ์ทั่วไปนะ
อ๋อ เป็นเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณ
ใช่เลยค่ะ เป็นศูนย์รวมใจของชุมชน พอเราเห็นคำนี้ในเอกสารปุ๊บ เราก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องราวของวัดนี้ต้องเกี่ยวกับคนมากกว่าสถานที่แน่นอน
แล้วมันก็มีหลักฐานที่ที่จับต้องได้ชิ้นหนึ่งในข้อมูลที่ส่งมาด้วย
อืม
ที่ตอกย้ำเรื่องนี้ชัดเจนมากเลย ก็คือมีการสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นมา
อ่า เรื่องเหรียญนี้น่าสนใจ
น่าสนใจจริง ๆ นะครับ คือปกติเราอาจจะเห็นเป็นรูปพระพุทธรูปสำคัญสำคัญ แต่อันนี้เป็นรูปครูบาประพันธ์เองเลย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเราดูว่าอีกด้านของเหรียญคือรูปอะไร
อีกด้านหนึ่งคือ
คือรูปของหลวงพ่อทันใจค่ะ
โอ้โห หลวงพ่อทันใจนี่คือคือดังมากนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้พรที่รวดเร็วทันใจ เป็นที่เคารพศรัทธากันในวงกว้างเลย
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเหรียญนี้จึงไม่ใช่แค่ของที่ระลึกธรรมดาแต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพาน
ครับ สะพาน
ค่ะ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองสิ่ง คือความศรัทธาในตัวบุคคลที่เป็นศูนย์รวมใจของชุมชน
ก็คือครูบาประพันธ์
ใช่ค่ะ กับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลก็คือหลวงพ่อทันใจ
อ๋อ
มันเหมือนกันประกาศอย่างเป็นรูปธรรมเลยว่า พลังและศรัทธาที่คุณตามหาอยู่ที่นี่แล้วณวัดแห่งนี้
เข้าใจแล้ว มันเหมือนการสร้างเอ่อสร้างแบรนด์ให้กับวัดเลยนะครับเนี่ย
ใช้คำนั้นก็ได้เลยค่ะ
โดยมีครูบาประพันธ์กับหลวงพ่อทันใจ เป็นเหมือนสัญลักษณ์คู่กัน เป็นวิธีสร้างศรัทธาในยุคสมัยใหม่ที่ที่น่าทึ่งมาก
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับบทบาทของวัดต่อชุมชนยังไงบ้างครับ เพราะในข้อมูลบอกว่าเป็นศูนย์กลางชุมชน ซึ่งคำนี้บางทีมันก็กว้างไปหน่อย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การจัดงานบุญตามประเพณี
ครับ
แต่จากข้อมูลที่เรามีวัดพุทธสันติวิเวกทำหน้าที่เป็นพื้นที่กลางสำหรับกิจกรรมหลายอย่างเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ทั้งการให้การศึกษา การประชุมของคนในหมู่บ้าน ไปจนถึงเป็นแกนหลักในโครงการพัฒนาต่างๆ
อ๋อ
พอวัดสร้างความเชื่อมั่นผ่านตัวครูบาประพันธ์ได้แล้ว ความไว้วางใจนั้นมันก็แผ่ขยายออกไปทำให้วัดกลายเป็นสถาบันที่ทำอะไรได้มากกว่าแค่เรื่องศาสนา
กลายเป็นหัวใจของการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวทั้งหมดของวัดพุทธสันติวิเวกไม่ได้อยู่ที่ความเก่าแก่ของโบสถ์วิหาร
ไม่ใช่เลย
แต่อยู่ที่การเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนอย่างแท้จริง แล้วก็ใช้พลังศรัทธานั้นขับเคลื่อนชุมชนไปข้างหน้า
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ การเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เราเห็นโมเดลของวัดยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเก่าแก่หรือใหญ่โตแค่ไหน แต่อยู่ที่การมีจุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจที่จับต้องได้ และใช้ความไว้วางใจนั้นเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างแข็งขัน
ซึ่งก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ในยุคที่ความสัมพันธ์ของผู้คนกับสถาบันต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงไป วัดที่จะเป็นศูนย์กลางของชุมชนได้อย่างแท้จริงนั้น ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างที่นอกเหนือไปจากการเป็นเพียง ศาสนสถาน